โอ้โห
อันนั้นกินแล้วกินแล้วพี่อ่อน แล้วแต่จะคุยกันเอานะ
ภัยร้าย ภัยร้ายจากนอกโลก มันมาได้ไงเนี่ยตะขาบตัวเบ้อเร่อเลย นั่งอึนั่งถ่ายกันดีๆนี่โอ้โห กัดตูดเลยนะนี่ ยังไม่ตายนะครับนี่ท่านผู้ชมยังไม่ตายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา เออเดี๋ยวจะใช้ น้ำยา อุ้ย เดี๋ยวใช้น้ำยาขัดห้องน้ำนะ คือกำลังจะเข้ามาเข้าห้องน้ำครับ ดูมันตายไหม เดี๋ยวดูนะครับ นี่ผมฉีดลงไปแล้ว มันยังไม่ขยับนะครับ เออมันตายแล้วหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองเทน้ำ นั่น ไปแล้วครับแสดงว่ายังไม่ตายครับ อืมก็ระมัดระวังนะครับนี่เป็นโถส้วมแบบ ชักโครกนะครับ แม่กำลังจะมาทำธุระหนักธุระเบาอ่ะขออภัยนะครับอาจจะเป็นภาพที่ ไม่สบอารมณ์เท่าไหร่แต่ว่าน่าสยองเหมือนกันนะครับเนี่ย